พยายามลืมเธอแต่ใจมันไม่ move on เป็นอะไรที่ยากทำไมต้อง keep on เธอไปมีคนใหม่ฉันรู้แล้วแต่มันไม่ help ลืมยังไงก็ยังคิดถึงเธอไม่พ้น self ไม่รู้ว่าทำไมใจมันยังคงเจ็บ ทุกคืนยังนั่งเพ้อเหมือนตอนที่ยังไม่เลิกรู้ว่าฉันควรปล่อยควร move ต่อไป แต่ในใจมันไม่เคยลืมเธอได้สักที Why can't I just let you go? Still thinking about you every night, you know. บอกตัวเองต้อง stop ต้องเลิกฝัน แต่ทำไมใจมันยังอยู่ที่เธอทุกวัน แปลกดีนะมันฉันยังไม่หลุดพ้นทั้งที่เธอ move on แต่ใจฉันกลับวนไปอยู่ที่เดิม stuck in the same spot ถึงจะบอกให้ลืมแต่ฉันกลับคิดถึง all along บอกตัวเองซ้ำๆเธอไม่ใช่ของฉันแล้ว แต่ทำไมความคิดถึงยังตามไม่แคล้วเหมือนภาพในใจมัน play ซ้ำ replay นั่งคิดถึงวันเก่าๆ when you and I were okay ทุกๆเพลงที่ฟังก็พาใจไปหาเธอ I try to push away แต่ใจยังคงเบลอกับภาพความรักที่มันต้องจบ ถึงจะรู้ความจริงแต่ยังคงหก Why can't I just let you go? Still thinking about you every night, you know. บอกตัวเองต้อง stop ต้องเลิกฝัน แต่ทำไมใจมันยังอยู่ที่เธอทุกวัน ความทรงจำยังฝังลึก deep down inside ยิ่งเห็นเธอกับเขา my heart can't hide เธอยิ้มให้เขาแต่ฉันกลับต้องเศร้า พยายาม move forward but I'm stuck somehow ใจมันยังเผลอทุกครั้งที่เห็นเธอผ่าน พยายามห้ามใจแต่ก็ยังคงทรมาน บอกตัวเองต้องลุกขึ้นลืมเธอให้หมด แต่ใจมันยังวนเวียน like I'm stuck in a knot. I know it's over, should be easy to forget แต่ทุกๆความทรงจำมันยังตามติด เห็นเธอ happy ทำให้ฉันยิ่ง hurt ทำไมต้องเป็นแบบนี้มันไม่แฟร์สักนิด Why can't I just let you go? Still thinking about you every night, you know. บอกตัวเองต้อง stop ต้องเลิกฝัน แต่ทำไมใจมันยังอยู่ที่เธอทุกวัน แปลกดีนะมันฉันยังไม่หลุดพ้นทั้งที่เธอ move on แต่ใจฉันกลับวนไปอยู่ที่เดิม stuck in the same spot ถึงจะบอกให้ลืมแต่ฉันกลับคิดถึง all along บอกตัวเองซ้ำๆเธอไม่ใช่ของฉันแล้ว แต่ทำไมความคิดถึงยังตามไม่แคล้วเหมือนภาพในใจมัน play ซ้ำ replay นั่งคิดถึงวันเก่าๆ when you and I were okay ทุกๆเพลงที่ฟังก็พาใจไปหาเธอ I try to push away แต่ใจยังคงเบลอกับภาพความรักที่มันต้องจบ ถึงจะรู้ความจริงแต่ยังคงหก Why can't I just let you go? Still thinking about you every night, you know. บอกตัวเองต้อง stop ต้องเลิกฝัน แต่ทำไมใจมันยังอยู่ที่เธอทุกวัน Maybe someday I'll learn to let go แต่ตอนนี้ยังไม่พร้อมจะ say no กับความคิดถึงที่ยังคงอยู่ในใจ Just wish you happiness แม้ว่าจะไม่ใช่กับฉันก็ตามไป Maybe someday I'll learn to let go แต่ตอนนี้ไม่พร้อมจะ say no กับความคิดถึงที่ยังอยู่ในใจ Just wish you happiness แม้ว่าจะไม่ใช่กับฉันก็ตามไป